สวัสดีค่ะทุกคน
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
FM Station
วันนี้เรามาในคอนเทนต์ก็คือเราจะลงคลิปในวันที่ 7 มีนา เป็นหลังวันเกิดมันและก่อนวันเกิดเราก็คือวันนี้เราจะมาฉลองวันเกิดด้วยกันเพราะเราเชื่อว่าเดือนมีนาเราอาจจะไม่ว่างกันเท่านี้ นั่นแหละ แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่อะไรคะ
ใช่ ลานโบว์ลิ่งนะคะ
นั่นแหละ
ขอไม่บอกว่าของอะไร เพราะว่าไม่ได้จ่าย
ไม่ได้สปอนเซอร์เนาะ
นั่นแหละเรามาโยนโบว์ลิ่งกันเดี๋ยวจะให้ดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ ฝีมือระดับประเทศของเรา
จริงก็คือแบบ
ประเทศล่มจม
ก็คือประเทศ FM Station นะไม่ใช่ประเทศอื่น
เออ นั่นแหละ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง
คนเรากำลังจะมาเริ่มแล้วตอนนี้ไมค์เป็นตาแรกนะคะ ไปเลยค่ะ กับสาวน้อยสีกางเกงสีชมพูของเขา มาดูกันว่าจะเป็นยังไง
อยากกดดัน
มันไปแล้วมันไปแล้วทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้แย่ๆว่ะ
สีนุ่นเยี่ยมมาก
ได้ปะ
อ่ะได้ไป เกงโบลิ่งสีชมพูกับกางเกงสีชมพูของเขา
กูว่าทำอะไรดีๆ
เพื่อนกูล้างล่างหนึ่ง ทุกคนไม่มีคะแนนไม่มีคะแนนอะไรเลย มากูเองรู้ปะ
อย่างนี้นะคะ เออ มันดูค่อนข้างแย่เนาะ <laughs> มันดูค่อนข้างแย่อะ
แบบนี้นะ
เป็นแบบมือเริฟโอเคไป เฮ้ยมันเอาอ่ะ เฮ้ย งงมากแม่ เพลงลูกมาปลุกใจเหรอ
แล้วก็ตกใจ มา
เอ้ยมึงมันต้องมาแล้ว
อันไหนนะไหนไหน ยังไง
มึงเล็งไปทางเนี้ย เอาอีกกองใหญ่ไม่ต้องมาสนใจอันแรก
ฮะ
ครับผม เล็งกองใหญ่ครับผม
เล่งกองใหญ่ ทุกคนก็คือตาแรกเกมแรกจบไปแล้วเนาะคะแนนก็คือ6กับ
6-0
นั่นแหละ ก็คือเล็กเพย์บอลมาให้กำลังใจพอดีค่ะ ไป
งงป่ะทุกคน มันสไตล์ไปแล้วหนึ่งส่วนคะแนนฉันยังอยู่ที่8งงมาก
ที่เข้ามาใช้บริการ Duo Rhythm and Bowl
ทุกคนเราอยากกลับบ้านแล้วอะ
ส่วนหน้า
ทุกคนตอนนี้อยู่ที่เกมที่10กันแล้วครับไปครับ สีชมพูลูกแม่ของมัน จะได้หรือจะร่วง ไปแล้วไปแล้วใจปะใจสักหน่อยไหม เฮ้ย เอาว่ะ ต่อไปจะเลือกสีอะไรคะ
เขียว
เขียวเหนียวซับนะทุกคน
แต่ไม่เหนียวใจนะ
อยากเหลือไว้เนาะ
ไปครับรอบสุดท้ายของน้องเฟิร์น ที่ยังไงมันก็ชนะกูอยู่แล้วมึงก็ล้างท่อให้กูก็ได้มั้ง คะแนนนะคะ สมพรปากกูจริงๆสมพรปากไม่ไหว
มันบอกว่าอะไรนะ
ล้างท่อให้กูหน่อยก็ได้ รอบนี้คุณพี่เขาเลือกชมพูพริ้งนะคะ ทุกคนทำไมโบลิ่งมันถึงเดือดขนาดนี้ทุกคนบอกเราหน่อยดิ อ่ะ ว่าไม่ได้ ทุกคนคะแนนแม่ง2 เท่าของฉันนะฉันงงมากช่วยด้วย ทุกคน มาดู เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม โชว์
ทุกคนก็คือหลังจากเล่นมาจบเกมหนึ่งเนาะ ก็คือไม่ไหวแล้วร้อนกันมากตอนนี้เรากำลังจะ challenge กันในการเล่นด้วยมืออะไรคะ
มือซ้ายไม่มีแรงเลย
เราจะลองเล่นกันด้วยมือซ้ายดูแล้วมาดูว่าผลมันจะเป็นไงลอง
ไม่ได้ไม่มีแรงเลย มึงดู แค่ยกแค่นี้กูจะตายเลยเนี่ย
ทุกคนเราจะมาดูไม้เล่นมือซ้ายกันค่ะ มือซ้ายนะทุกคน
จะโยนยังไงก่อนสัตว์ ทุกคนปวดแขนมากเลย ยาแก้ปวดต้องเข้าอะนะ
ไปแล้วครับ เฮ้ยยังไงอ่ะ กูต้องมือซ้ายด้วยปะ
กูต้องลองมือซ้ายมึงบังคับกูแล้วมึงก็ต้องลอง
เหี้ยไม่มีแรงจริง
กูบอกแล้ว ข้อคิดในวันนี้นะคะทุกคนอย่าหาทำอะไรที่ไม่ถนัดอ่ะปล่อยไว้เนาะไม่ต้องทำอะไรที่เราถนัดดีกว่า
จริง ดูคะแนนตอนนี้ดิ
ต้องขึ้นโค้ดขึ้นด้วยนะ ทำอะไรที่ถนัด เนาะ ไม่ถนัดไม่ต้องทำ
ทุกคนก็คือผลคะแนนออกมาแล้ว รวมทั้งหมดใช่ไหมหน้าจออยู่นี่ อันนี้
ก็คือเกมแรกอะเฟิร์นชนะส่วนเกมสองเราชนะ
ไม่ไหวแล้วทุกคนเหนื่อยมากเอาจริงๆ
ปวดแขนและเจ็บมือไปหมด
ต่อไปเราจะไปหาอะไรกินกันดีกว่าหิวมากเลย
แต่สนุกนะจริงๆสองเกมนี่ว่ากำลังดีเกมแรก warm ๆอะไรเงี้ย
ส่วนเกมแรกเราไม่ warm แต่เกมสองเราไม่ไหวแล้ว <laughs> เหนื่อยมาก
นั่นแหละมาได้ว่างๆเล่นๆหาอะไรทำกับเพื่อนอะไรเงี้ยฆ่าเวลา
นี่เชื่อแบบถ้ามาเล่นกันหลายคนน่ะ4คนน่ะกำลังสนุก
เออน่าจะสนุก แต่มีกันสองไง
แกก็เหนื่อยไปสิคะ
นั่นแหละทุกคน
เอาล่ะทุกคน ไปหาอะไรกินกันดีกว่า
เรากินข้าวเสร็จแล้ว
ทุกคนเราแบบเราเอื่อยเราเฉื่อยเราเหนื่อยมากโบลิ่งทำพิษหนึ่ง
ไม่จริงอ่ะ กูว่าวันนี้ energy อาจจะหายไปเพราะโบลิ่งแหละ แต่ว่าอยู่ในร้านโบลิ่งเราแบบใช้ energy เยอะมาก
จริงเอเนจีแบบไม่ไหวแล้วตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสองสามนาที และเรากำลังจะไปหาสถานที่ถ่ายรูปกัน
สยามมีมุมไหนถ่ายรูปบ้าง เราจะไปเดินหากัน
หามันเลย
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน
เราอาจจะไปโผล่หอศิลป์ก็ได้นะสถานที่ถ่ายรูป
ขี้เกียจเดิน
ถึงแม้มันจะไกลไปนิดนึงคือเมื่อก่อนน่ะมันเดินได้ไว้ทุกคนแต่พอเดี๋ยวนี้แบบไม่ไหวแล้ว
สังขารไม่ไป
ก็อายุก็แค่20กำลังจะ21ภายในเดือนหน้าแต่ก็ไม่ไหวแล้วหรอ
เออ สภาพร่างกายอะมึง <laughs> อายุเรา21แต่ว่าสภาพร่างกายเราไม่ไหวแล้ว
หลังจะปวดเรียนเป็นชั่วโมงที่ก็คือกรอบแกรบไปหมดเลยงงมากมันเป็นอะไรขนาดนี้
เรียนไม่อะไร นั่งทำงานที โอ้โห เงยหน้ามาอีกทีเอาเข้าเย็น
มีวิชาหนึ่งขอใช้คำว่าตืดๆมันแก้กรรม
เออ ก็คือจังหวะที่แบบวันไหนคิดงานออกนะ อื้อหือ ชั่วโมงเดียวเสร็จ
จริง
วันไหนคิดไม่ออก มึงทั้งวันก็ไม่เสร็จ
แล้วกูบอกเลยว่าแบบมันเป็นอะไรที่
จริงๆ
ทำทำไม ก็คือเขาสั่งแบบเป็นอาทิตย์แล้วกูค่อยแบบมาทำวันแบบก่อนส่งก็คือแบบคืนก่อนส่ง แล้วก็คืออะไรแล้วก็บ่นว่าแบบเนี่ยทำไมต้องมาเหนื่อยอะไรขนาดนี้คือดองงานหนึ่ง
เออทำไมต้องมาเหนื่อยเลยค่ะ เออ ก็ไม่ deadline ไม่ทำไง ก็เลยต้อง นั่นแหละ ไม่ deadline ไฟไม่มา
ประมาณนั้น
ทุกคนเป็นฉันเชื่อ ทุกคนครับเราอยู่กันที่ตู้ถ่ายสติกเกอร์ของ Daddy นะคะ เป็นน่าจะเป็นตู้ใหม่ป่ะเพราะเราเห็นใน TikTok มา
ใช่
120 บาทนะคะ จะได้ เดี๋ยวมันจะมีให้เลือกหลายอันเลย แล้วก็ผ้าม่านข้างหลังก็เปลี่ยนได้นะคะ อยากได้สีนี้หรือว่าอยากได้สีน้ำเงิน request พี่เขาได้เลย นี่นะคะเราถ่ายเสร็จแล้วเรียบร้อย
รอแป๊บนึง
อันนี้ก็จะเป็นนะคะ
อันนี้เป็นภาพนิ่งเนาะ
ก็จะมีภาพเคลื่อนไหวให้ด้วยนะทุกคน
ช้าก่อนช้าก่อนสูง เรียบร้อยแล้วก็ต่อไปเป็นภาพเคลื่อนไหว น้อง
เขย่าโทรศัพท์ เออ ก็จะเป็นคลิปเลยทุกคน
มาเป็นคลิปเดี๋ยวเราจะเอาให้ดูแล้วกัน
เดี๋ยวเราเอาให้ดูแล้วกัน ทุกคนเราอะเดินวนสยามมาหลายรอบแล้ว <laughs> เราไม่รู้จะไปไหนใช่ปะแต่ว่าเนี่ยตอนเนี้ยอากาศก็ค่อนข้างร้อนและอับชื้นมาก แล้วคือเราอะดูข่าวมาเว้ย เขาบอกว่าวันที่ 20 กับ 21อะอุณหภูมิจะลดลง 2-3 องศา จริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่
31 องศาเอาอะไรมาลดวะ
เอ๊ะ ปกติมันอาจจะ 33 ก็ได้ป่ะ ไม่รู
มันบอกว่า today คือ34ด้วยซ้ำ
้ เออ
ทุกคนก็คือเราบอกว่าเราจะไปหาที่ถ่ายรูปใช่ไหมคือแบบคาเฟ่ก็มีที่ไหนก็มีที่สวยๆมีแล้วสรุปเราจบที่ไหนคะ
เราได้แล้ว บันไดลิโดค่ะ number one
ทุกคนอยากบอกว่าแบบรูปออกมาสวยมากเพราะคนถ่ายถ่ายดีแหละจริง
เดี๋ยว ใช่ ถ่ายดี เดี๋ยวสลับ เดี๋ยวให้ดูว่า
เป็นยังไง
ใช่แล้ว ตอนนี้เราไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้วทุกคน คือเราอยากให้ทุกคนรู้ว่าวันเกิดมันก็แค่วันวันหนึ่งเว้ยนั่นแหละทุกคนคือแบบวันเกิดมันก็คือวันเกิดอะเราก็แค่อายุเพิ่มมากขึ้นหนึ่งวัน คือต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนมายเป็นคน crazy กับวันเกิดมากเชื่อวันเกิดฉันต้องแบบมีอะไรพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนตัวรู้สึกเฉยๆอะ
ในอายุ 21 ก็คือปลงแล้ว
คือทุกคนเราอะอยากบอกว่าเรามีปัญหากันเรื่องหนึ่งเว้ยก็คือเรื่องเค้ก
ชอบกินเค้กสตรอเบอรี่ส่วนมึงชอบกินเค้กช็อกโกแลตแต่กูไม่กินช็อกโกแลตและมันไม่กินสตรอเบอรี่
ซึ่ง ใช่
เราก็เลย
คือถามว่าเรากินสตรอเบอรี่ได้ไหมเรากินได้เว้ยแต่แบบอย่าดีกว่า
เราก็เลยคือเราก็กินช็อกโกแลตได้แต่แบบมันรู้สึกทำแม่งปากอะทุกคนนึกออกปะ
ใช่มันเป็นแบบสิ่งสุดท้ายในชีวิตอะ
ก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่อยากกินกันก็ไม่ต้องเป่าแล้วกันเนาะเพราะก็ไม่ได้เป่าอยู่แล้วอะไรเงี้ยวัน
นั่นแหละ
เกิดทุกคนฝนจะตกแหละ
สำหรับคอนเทนต์วันๆทำไรน่าจะ EP 4เนาะ EP 4แล้วแหละ
น่าจะ
ใช้คำว่าน่าจะ EP 4ก็เป็นคอนเทนต์สำหรับวันคล้ายวันจะเกิดหรือเกิดไปแล้วของสำหรับเรา
ก็คือ
ก็ไม่มีอะไรหรอกจริงๆ
พิเศษขึ้นมาแค่โบลิ่ง
จริงก็แค่แบบคือคลิปโบลิ่งอะไรที่แบบเหนื่อยมาก
แต่จริงๆโบลิ่งโยนวันไหนก็ได้ทุกคน ไม่รู้ว่าไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็ไปถ่ายรูปเล่นมากันกรุบกริบนิดนึง
ก็คิดว่าจะจบไปเท่านี้แหละ จริง อาจจะเป็นคลิปที่สำหรับเฉยๆหน่อยเนาะ เพราะคาราโอเกะไม่เปิดแกอยากร้องคาราโอเกะ
ไม่มีอะไรอ่ะ อยากลองเกะแต่ว่าเกะไม่เปิดงงมาก
นั่นแหละก็สำหรับคอนเทนต์ที่มีชื่อว่าวันๆทำอะไรอ่ะ EP
4
ลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆนะคะทุกคน แล้วรัวมาก